ช่วยลดแก๊สที่อยู่ในลำไส้ของเขาได้ดี แล้วเมื่อขับถ่ายออกมากลิ่นฉี่อึก็จะเหม็นน้อยลงนะจ๊ะ เมื่อเทียบกับช่วงที่แคทไม่ได้ใช้งานเนาะอันนี้
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่องคุณแคทไลฟ์สไตล์ส่วนอารมณ์ดีนะจ๊ะเย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาทำหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่อสัตว์เลี้ยงนะคะ สัตว์เลี้ยงในที่นี้ของแคทหมายถึงหนูแกชบี้จ้ะนั่นก็รวมไปถึงเป็ดไก่ปลาแล้วก็ถ้าใครอยากจะทดลองนำไปให้วัวควายนะคะผสมน้ำให้เขากินก็สามารถทดลองได้เช่นเดียวกัน นั้นเรารีบไปดูวิธีการทำเลยนะคะ เพราะว่ามันค่ำแล้วจ้ะไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ด้านหน้าที่ทุกคนเห็นนะคะ ที่แคทเตรียมมาเพื่อทำหัวเชื้อไว้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงของแคทในวันนี้นะคะ น้ำที่แคทนำมาทำหัวเชื้อในวันนี้เป็นน้ำกรองนะจ๊ะน้ำกรองที่ลองใส่ในไห แล้วทิ้งไว้เป็นระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนิดนึงดังนั้นน้ำชุดนี้มันก็จะมีความสะอาดพอประมาณ เป็นน้ำที่แคทนำไปเลี้ยงหนูเป็นประจำนะจ๊ะแคทก็ได้กรอกไว้ในขวด 1.5 ลิตร ไม่ได้ตากแดดทิ้งไว้นะคะ คือกรอกเสร็จแล้วก็เตรียมมาทำหัวเชื้อให้ทุกคนได้ดูเลย แล้วก็ไข่แดงของไข่ไก่หรือใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้นะคะ ไข่เป็ดก็จะให้สีที่สวยกว่าไข่ไก่นิดนึง ไข่ไก่จะให้ออกมาเป็นจำนวน3สีเลยนะคะ เมื่อเขาได้อายุเนาะ แล้วนี่ก็คือไข่แดงของไข่ไก่จ้ะ แคทนำมาทำหัวเชื้อในวันนี้นะคะ ขวดที่แคทเตรียมไว้จำนวน6ขวด แคทใช้ไข่แดงจำนวน2ฟองนะคะ ย้ำว่าไข่แดงนะคะ2ฟอง ขั้นตอนต่อไปนะคะเราต้องเอาน้ำที่อยู่ในขวดทั้งหมดนะคะ ตักเอามาจำนวน1ช้อนนะคะ เพื่อนำมาเทในขวดอาหารเลี้ยงเชื้อนี้ค่ะ ขวดละ1ช้อนโต๊ะนะคะ ดังนั้นแคทต้องเทใส่ในขวดอาหารเลี้ยงเชื้อจำนวน6ช้อนโต๊ะ เนื่องจากแคทเตรียมขวด 1.5 ลิตรไว้จำนวน6ขวดนะคะ เมื่อเราเติมน้ำประมาณ 6 ช้อนโต๊ะแล้วนะจ๊ะ เราก็ทำการเขย่าเลยค่ะ เขย่าให้น้ำนะคะ และไข่แดงผสมกัน ให้เนียนที่สุดเท่าที่จะเนียนได้นะจ๊ะ ก็เอาแค่พอประมาณก็พอค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เมื่อเขย่าพอประมาณแล้วมันก็จะเกิดเป็นฟองในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะจ๊ะ เมื่อเกิดเป็นฟองแบบนี้เราต้องวางทิ้งไว้ให้ฟองมันยุบตัวพอประมาณก่อน หรือใครจะหมักไว้ประมาณ 5 วันก่อนก็ดีนะจ๊ะ การหมักอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ยิ่งหมักให้เกิดแก๊สขึ้นมาพอประมาณเนี่ย ตัวจุลินทรีย์นะคะ ก็จะทำการย่อยได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ เนื่องจากอาหารมันเน่าพร้อมกินแล้วนะจ๊ะ ตัวจุลินทรีย์ก็จะย่อยอาหารได้ไวขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราไม่รอให้มันเน่า เพราะไม่ต้องการให้มันเหม็นนะคะ กรณีถ้าไข่มันเน่ามันก็จะส่งกลิ่นเหม็น เมื่อใครนำเอาไข่เน่ามาเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อเนี่ย ก็จะต้องทนกับกลิ่นที่เหม็นพอประมาณเลยนะ ถ้าใครไม่ต้องการให้มันมีกลิ่นเหม็นก็เมื่อเราเขย่าเสร็จเรียบร้อย ให้ฟองมันยุบตัวพอประมาณแล้วนะจ๊ะ อันนี้ก็คือเขายุบตัวพอประมาณแล้ว เราก็นำไปเป็นอาหารเลี้ยงเชื้อในน้ำที่เราเตรียมมาได้เลยจ้า ตักใส่ในน้ำ1ช้อนโต๊ะนะคะ ตามน้ำที่เราเพิ่มเข้าไป ดังนั้นอาหารที่เรานำมาเลี้ยงขวดจำนวน 6 ขวด ก็จะพอดีเลยนะคะสำหรับอาหารที่เราเตรียมไว้เพื่อเลี้ยงเขาในวันนี้นะจ๊ะ ใส่ขวดละ 1 ช้อนโต๊ะเท่านั้นจ้ะ เดี๋ยวเราไปเทอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ในขวดน้ำที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสูตรนี้นะคะ เมื่อเราให้อาหารในลักษณะแบบนี้แล้ว ตั้งวางไว้ในมุมที่โดนแดดบางช่วงนะคะ คลายฝาไว้เล็กน้อย ไม่ต้องปิดสนิทนะคะ เมื่ออาหารเน่าได้ที่เขาจะมีแก๊สดันออกมานะคะ เราคลายฝาเล็กน้อย ให้แก๊สสามารถดันออกมาเองได้นะคะ การตั้งวางขวดเป็นการดูแลขวดจุลินทรีย์ที่ง่ายและดีที่สุดสำหรับตัวแคทเองนะ ช่วง 10 วันแรกถ้าใครอยากให้เป็นไวนะคะ ก็หมั่นมาคลายฝาเขย่าแล้วตั้งวางไว้เหมือนเดิมนะคะ คลายฝาไว้เล็กน้อยนะคะ มันทำอย่างนี้ทุกๆวันนะคะ ช่วง 10 วันแรกนะคะ มันก็จะเป็นการกระตุ้นทำให้เขาแดงได้ไวขึ้นนะจ๊ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตั้งวางไว้เฉยๆหมั่นมาสังเกต ถ้าขวดเขาแฟบตัว แปลว่าจุลินทรีย์เริ่มย่อยดีแล้ว ถ้าขวดเขาพองตัวนะคะ แปลว่าแก๊สภายในมันเยอะเกินไป เราก็หมั่นคลายฝาระบายแก๊สช่วยเขานิดนึงนะคะ เขาจะได้แดงไวนะจ๊ะค่ะการทำหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพื่อสัตว์เลี้ยงของแคทนะจ๊ะหรือใครจะปรับไปใช้กับเป็ดไก่นะคะวัวควายก็ลองปรับใช้ดูนะคะ ในบ่อปลาก็ใช้งานได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะก็ลองศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ส่วนตัวของแคทเองนะคะ สูตรนี้แคทใช้ทำเลี้ยงหนูแกชบี้นะจ๊ะ เนื่องจากหนูแกสบี้นั้นเขาจะมีฉี่มีอึที่ค่อนข้างเหม็นนิดนึงนะคะ เมื่อแคทนำเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปผสมในน้ำแล้วก็ให้เขาดื่มกิน จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ จะไปช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายภายในท้องของเขานะคะ ไม่ให้ท้องอืดท้องเฟ้อ ช่วยลดแก๊สที่อยู่ในลำไส้ของเขาได้ดี แล้วเมื่อขับถ่ายออกมากลิ่นฉี่อึก็จะเหม็นน้อยลงนะจ๊ะ เมื่อเทียบกับช่วงที่แคทไม่ได้ใช้งานเนาะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่แคทนำมาแบ่งปันทุกคนที่มีสัตว์เลี้ยงเช่นเดียวกับแคทในวันนี้นะคะ ก็มาตอบคำถาม FC นะคะ ที่อยากจะได้สูตรนี้เพื่อทำไว้ใช้ในการผสมน้ำให้สัตว์เลี้ยงกิน เพื่อระงับกลิ่นฉี่อึของหนูแกสบี้นะคะ ก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะจ๊ะ ในการผสมน้ำสัตว์เลี้ยงนะคะจำพวกหนูแกสบี้กระต่ายนะคะ ที่มีกลิ่นขี้ฉี่ค่อนข้างเยอะนะคะแม้กระทั่งวัวโคนะคะ เราสามารถปรับไปผสมน้ำให้เขาดื่มกินเป็นการย่อยแก๊สที่อยู่ในกระเพาะของเขาได้ดีเช่นเดียวกันค่ะ เวลานี้ก็ค่ำแล้วแคทก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งกลิ้งๆไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ เวลานี้ขอตัวไปแล้วนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้ะ